สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้หน่อยมีหัวข้อแล้วค่ะ วันนี้ใช้ไพ่โชคดีมีสุข เพราะว่าวันนี้มีมีหัวข้อนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง อ่าบุญกุศลที่คุณสั่งสมมานะคะ จะนำพาให้คุณได้พบเจอกับสิ่งใด ก็เลยเห็นไพ่สำรับนี้ หน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่เข้ามาดูคลิปของหน่อย หรือว่าติดตามคลิปของหน่อยบ่อยๆอะค่ะ ส่วนใหญ่หน่อยก็จะสอดแทรกในเรื่องของประสบการณ์ของหน่อยก็ดีนะคะ หรือว่าสิ่งที่เหมือนกับได้ปฏิบัติได้เรียนรู้มาแล้วเอามาแชร์กันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอามาแชร์มาบอกมากล่าวมาคอมเมนต์ให้กันเหมือนกับเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้กันฟังในช่องของหน่อยด้วยก็ได้นะคะ ก็เลยได้ใช้ไพ่สำรับนี้ บุญกุศลที่คุณสั่งสมมาจะนำพาให้คุณได้พบเจอสิ่งใด มันเป็นในลักษณะของการที่เราทำสิ่งดีๆอะค่ะ หากเราทำสิ่งดีๆ โดยที่เราไม่ได้คาดหวังนะคะ ว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องได้สิ่งนู้นสิ่งนี้น่ะ มันเหมือนกับมันเป็นการทำดีแล้วได้บุญณขณะนั้นเลย คือความสบายกายสบายใจ แล้วหลังจากนั้นเลยก็คือผลลัพธ์จะเป็นยังไงอ่ะ คุณก็น้อมรับนะคะ เพราะคุณน่ะมีความเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นการที่เราคิดดีทำดีปฏิบัติดี แน่นอนอยู่แล้วคุณรู้ว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็ได้รับผลดีแน่นอนนะคะ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ต้องนะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าว ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็ตรงประเด็น น้อมรับแต่พลังงานดีๆและสิ่งที่ดีๆไปนะคะ สิ่งไหนตรงกับที่คุณเป็นอยู่นะคะ ก็มาบอกมาเล่าให้กันฟังบ้าง โอเค มาดูกันเลยค่ะ ขอเปิดแล้วก็อ่านเป็นทั้งพลังงานแล้วก็เรื่องราวของคุณไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะของให้ไพ่บอกเล่านะคะ ไปเรื่อยๆ จับอะไรก็อ่านแบบนั้น อันนี้คือไพ่ Oracle นะคะ ทุกคนจะเริ่มเริ่มรู้แล้ว ไพ่ Oracle ก็คือไพ่ที่อ่า ไม่ใช่ไพ่ทาโร่อะค่ะ เป็นไพ่ที่สามารถอ่านได้ตามคำจำกัดความเอ่ย เซนส์สัญชาตญาณของผู้อ่านเอ่ย หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ อ่านตามตามภาพนะคะ ตามภาพตามสีตามอารมณ์ของหน้าไพ่อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ นะคะ พ่อหมอแม่หมอแต่ละคนเขาจะ มีความถนัดในด้านไหน อ่ะ มาดูกัน นะคะ อืม อืม การสะสมบุญบารมีนะคะ บุญบารมีที่คุณสะสมมากำลังจะนำพาคุณไปพบกับสิ่งใด สิ่งไหนที่คุณคาดหวังอะค่ะ สิ่งไหนที่คุณเพียรพยายามมา สิ่งไหนที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ ลงมือทำอยู่ เรียนรู้อยู่ ลงทุนลงแรงกับมันอยู่ สิ่งนั้นกำลังจะนำพาความสำเร็จมาให้กับคุณค่ะ อันนี้คือคนที่ใส่สวมชุดคุย คนที่สวมชุดคุยนั่นหมายความว่าคุณอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณฟันฝ่าเรียนรู้เพิ่มพูนประสบการณ์นะคะ การเล่าเรียนศึกษาต่างๆอะค่ะ คุณจบคอร์สแล้ว มันเหมือนกับมันเป็นจุดสิ้นสุดของการเรียนรู้ในคอร์สนั้นๆนะคะ ไม่ใช่เรียนรู้ทั้งหมดนะ เป็นการที่เป็นจุดสิ้นสุดของการเรียนรู้อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะนำเอาองค์ความรู้ที่คุณได้ไปเรียนรู้มาเนี่ย มาต่อยอด นะคะ เพื่อความก้าวหน้าในอนาคต อันนี้เหมือนเป็นในลักษณะของคนที่หน่อยแปลได้สองกรณีนะ ไพ่ใบนี้หน่อยจับมาส่วนใหญ่หน่อยจะแปลได้สองกรณีคือ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังเป็นคนที่ อ่า เรียนจบมาแล้ว หรือไปลงคอร์สเรียนอะไรบางอย่างแล้ว และกำลังจะนำเอาผลงานอันนั้นนะคะ อ่า ความรู้ตรงนั้นน่ะ มาต่อยอด สร้างเป็นผลงาน เพราะเหมือนกับคุณกำลังมา present เหมือนกับ อ่า มาสมัครงานหรือมาสัมภาษณ์งาน ใช่ไหมคะ อืม อันนี้มันเหมือนกับถ้าเป็นในเรื่องของการงานคือสิ่งที่คุณเรียนรู้มาสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันจะต่อยอดให้คุณนำไปสู่นะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ นำไปสู่การทำสิ่งใหม่ๆที่คุณมีความสนใจนะคะ นำไปสู่อนาคตที่สดใส นะคะ เพราะคนที่จบมาเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ เราเลือกอนาคตเราได้ตั้งแต่เราเริ่มที่จะลงเรียนลงคอร์สลง อ่า สาขาวิชาแล้วนะคะ อันนั้นนะคือเส้นทางที่คุณเลือก เส้นทางที่คุณเลือกเนี่ยหน่อยว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบความถนัด เพราะฉะนั้นนะคะ บุญกุศลที่คุณสั่ง อ่ะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งขอโทษทีค่ะ หน่อยขออันนี้ อีก อีกในกรณีหนึ่งหมายเหมือนกับภาพนี้หน่อยจะแปลได้สองกรณี อีกกรณีหนึ่งคือคุณไม่ใช่คนจบใหม่ที่มาสัมภาษณ์งาน แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้ว แล้วคุณเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอาองค์ความรู้มาพัฒนาองค์กรมาต่อยอดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใน คำถามที่ถามว่าบุญกุศลที่คุณสั่งสมมา ถ้าเปรียบก็เหมือนเปรียบเหมือนกับการเรียนที่คุณไปเรียนรู้มานะคะ กำลัง กำลังจะนำพาสิ่งใดมาให้กับคุณความสำเร็จค่ะ นะคะ ความสำเร็จในเส้นทางที่คุณวาดฝัน บางทีถ้าเป็นในสิ่งที่มองไม่เห็นมันอาจจะเป็นในลักษณะที่คุณอาจจะได้ค้นพบเจอโอกาส คุณอาจจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณอาจจะได้รับความเมตตาจากคนที่ไปคุณไปดิวไปโคไปติดต่อธุรกรรมต่างๆ บางคนถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก็อาจจะไปติดต่อธุรกรรมในเรื่องของ อ่า ธนาคารนะคะ การขอสินเชื่อนะคะ การปรับไฟแนนซ์ หรือว่าการลงทุน นำเงินมาลงทุนต่อยอด หน่อยว่าคุณจะได้พบเจอคู่ค้าที่ดี ธนาคารที่ดีนะคะ คู่ธุรกิจที่ดี กัลยาณมิตรที่ดี หัวหน้าที่ดีนะคะ หรือคุณจะพบเห็นช่องทางที่มันเริ่มต้นจากการที่คุณไขว่คว้าหาโอกาสก่อน คุณหาโอกาสหาตัวเลือกมากมายนะคะ อืม หนึ่งในจำนวนตัวเลือกที่คุณได้ไปหาโอกาสค้นคว้าตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณนะคะ บุญกุศลที่คุณสั่งสมมากำลังจะนำพาสิ่งใดมาให้กับคุณนะคะ หน่อยว่าเป็นช่องทางโอกาสนะคะ การประสบความสำเร็จในเส้นทางในสิ่งที่คุณเลือก หากคุณปฏิบัติมาดี คิดดีทำดีปฏิบัติดี สิ่งไหนที่คุณ อ่า มีความใฝ่ฝัน สิ่งไหนที่คุณคิดว่าคุณจะเดินในเส้นทางนี้ หน่อยคิดว่าคุณจะพบเจอค่ะ อันนี้แค่ใบแรกสงสัย สงสัยจะได้เปิดแค่เอาห้าใบก็พอเนาะ แล้วก็เอาไพ่ยานโลกมาเป็นคำแนะนำสักสามใบนะคะ เพราะว่าแต่ละคลิปหน่อยไม่อยากทำยาวเกินไปนะคะ โอเคมาไพ่ใบที่สอง อืม บุญกุศลที่คุณสั่งสมมากำลังจะนำพาสิ่งใดมาให้กับคุณ คุณเห็นอะไรไหมคะ คนทุกคนนะคะ หากสะสมบุญบารมีหน่อยจะบอกไว้เสมอว่าบุญกุศลที่คุณสั่งสมมาน่ะ มันเป็นเหมือนเกราะแก้วคุ้มครองป้องกันชั้นดีให้กับเรา ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิต หากมันเกิดสถานการณ์ที่บางทีอ่ะ เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง เป็นสิ่งที่มีคนทำลับหลัง เป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ไม่คาดฝัน อุบัติเหตุ หรือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ ไม่ ไม่ได้ต้องการนะคะ บางอย่างอ่ะ เราก็ต้องใช้พลังภายในหรือว่าบุญกุศลบุญบารมีที่เราสั่งสมมานี่แหละนะคะ เป็นเกราะแก้วคุ้มครองป้องกันให้กับเรา ยิ่งเราสะสมบุญบารมีไว้มาก ยิ่งเรามีจิตบริสุทธิ์ คิดดีทำดีปฏิบัติดี คุณไม่ต้องกลัวค่ะ เขาถึงบอกว่าคนดีไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อันนี้หน่อยว่าไม่เกินจริงนะ อืม มันเป็นในลักษณะของการที่เราแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษานะคะ ในทุกๆย่างก้าวแห่งการเดินการใช้ชีวิตของเรานะคะ อืม อ่ะ ใบที่สาม อันนี้เหมือนกับกำลังมีคนบริจาคเนาะ กำลังหยอดเข้าไป แต่ว่ามีคนกำลังเหมือนกับแอบดูอยู่อ่ะ อืม บุญกุศลที่คุณสั่งสมมา ไพ่ใบนี้หน่อยมีลักษณะเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกประมาณว่า การที่เรามีจิตบริสุทธิ์ในการที่คิดอยากที่จะทำสิ่งดีๆอะค่ะ คุณจงทำลงไปเลยนะคะ เพราะในหลังจากกระบวนการนี้อะค่ะ ขั้นตอนต่อไป หากมีใครคิดที่จะนำสิ่งที่เราทำนั้นไปทำสิ่งไม่ดี วิบากกรรมมัน อ่า วิบาก บุญมันเกิดในตอนที่เราทำ แต่วิบากกรรมมันจะเกิดกับคนที่คิดไม่ดี คิดร้าย ไม่ซื่อสัตย์ อืม มันเป็นในลักษณะของกระบวนการนี้อะค่ะ หน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่า บางทีมีคนสงสัยว่า การที่เราทำบุญทำทาน การที่เราโอนไปให้ช่วยสิ่งนู้นสิ่งนี้ มูลนิธินู้น มูลนิธินี้อะ การที่เราทำไปแล้วอะ เราจะได้บุญไหม ถ้าเรามารู้ความจริงว่าเบื้องหลังโครงการนั้น วัดนั้น หรือสถานที่ที่รับบริจาคนั้นๆ เขานำเอาไปทำสิ่งที่ไม่ดี คุณได้บุญตั้งแต่คุณทำแล้วค่ะ เพราะคุณได้เรียนรู้ เพราะคุณได้ฝึกการปล่อยวาง การละนะคะ การละ การลด อ่า เขาเรียกว่าการละนะคะ การปล่อยวางนะคะ ลง เป็นการเสียสละนะคะ คุณ คุณได้ทำตรงสิ่งนั้น ตรงนั้นแล้ว บุญมันเกิดแล้วค่ะ ส่วนกรรมของคนที่ทำไม่ดีก็ปล่อยให้เป็นวิบากกรรมของเขาไปค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณเชื่อไหม ใครที่ทำสิ่งไม่ดีสุดท้ายเทวดาก็ขายอะค่ะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เดี๋ยวก็มีคนอื่นรับรู้ ฟ้าก็เปิด สวรรค์มีตานะคะทุกคน อืม เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่บุญกุศลที่คุณสั่งสมมากำลังจะนำพาสิ่งใดมาให้กับคุณ หน่อยว่าเป็นในลักษณะของคุณจะได้รู้นะคะ เบื้องหลังของคนที่เขาคิดไม่ดี ไม่ซื่อสัตย์ หรือว่าคิดร้ายกับเรา อืม มันเป็นในลักษณะของเราทำดีกับเขา เราหวังดีกับเขา เราคบใครเราคบแบบใจใจ ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายกัน เหมือนการที่เราหยอดตู้บริจาคเนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องได้รู้อะไรบางอย่างอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าค่ะ คุณจะเหมือนกับมีเซนส์สัญชาตญาณ เหมือนมีทรายอะไรมาบอกแล้วอยู่บาง อยู่ดีๆบางทีอ่ะ จะได้รู้ความลับอะไรที่แบบมัน มันมาโดยที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อยู่ดีๆบางทีไปพบไปเจอ อยู่ดีๆบางทีได้ยิน อยู่ อ่า ได้ยินใครพูด อยู่ดีๆบางทีไปรู้ความลับ อยู่ดีๆบางทีแบบเลื่อนฟีดไปแล้วเจออะไรบางอย่างแล้วคุณรู้สึกเอ๊ะ ไอ้เอ๊ะปิ๊งแวบแรกนั่นแหละค่ะ มันคือเหมือนกับมันเป็นทรายสัญญาณที่ครูครูบาอาจารย์เบื้องบนนะคะ เขามาสะกิดมาบอกคุณว่ามันมีคนที่คิดแบบนี้ทำแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นกระบวนการคุณจะทำยังไงต่อไปก็นะคะ ปล่อยให้เป็นกระบวนการของคุณนะคะ ต่อไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นในลักษณะของถ้าเป็นทางโลกอะค่ะ คนที่นินทาอิจฉาริษยา คนที่ใส่ร้ายป้ายสีพยายามขัดแข้งขัดขา ดิสเครดิตกันไปเนี่ย นะคะ ถึงแม้เราจะถูกเอารัดเอาเปรียบ แต่สุดท้ายแล้วคนที่คิดไม่ดีสุดท้ายเขาก็จะต้องได้โดนดึงสิ่งเหล่านั้นคืนกลับมาค่ะ เพราะมันไม่ใช่ของของเขา นะคะ มันเป็นสิ่งที่เราทุ่มเทเพียรพยายาม มันเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมา ด้วยความสามารถด้วยองค์ความรู้ของเรา เพราะฉะนั้นใครที่คิดอยากที่จะมาดิสเครดิต หรือเอาเราไปพูดในทางที่ดี สุดท้ายเดี๋ยวความจริงก็เปิดเผยค่ะ มันอาจจะเป็นในส่วนของเวลาที่คุณจะต้องได้เรียนรู้ในเรื่องของการป้องกันตัวเอง เพราะว่าบททดสอบต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ มันคือสิ่งที่มาคอยย้ำเตือนคอยกระตุ้นให้กับเราในทุกๆช่วงขณะจิต อย่าประมาทต้องมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตในทุกๆย่างก้าว นะคะ อืม อืม ไพ่ดีจังเลยอะ บุญกุศลที่คุณสั่งสมมากำลังจะนำพาสิ่งใดมาให้กับคุณ บางคนอาจจะเป็นคนชอบทำเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ ชอบไปวัด ชอบไปแบบ อ่า อาจจะเป็นล้างห้องน้ำไปกวาดลานวัดทำความสะอาดนะคะ วัดสถานที่ปฏิบัติธรรม หรือว่าบางคนอาจจะชอบแบบปีหนึ่งลงคอร์ส ลง ลงแบบอาจจะไม่คอร์ส มันเป็นในลักษณะของไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไป อ่า นั่งสมาธินะคะ ไปเหมือนกับไปดีท็อก ดีท็อกชีวิต ดีท็อกจิตใจนะคะ ดีท็อกพลังภายใน เหมือนกับเราเจอสิ่งแบบ เยอะแยะมากมายมาทั้งปีแล้วอะนะคะ คุณอาจจะแบบพอใกล้สิ้นปีหรือว่าช่วงปิดปีใหม่อย่างเงี้ย ใช้เป็นฤกษ์สำคัญ ฤกษ์งามยามดี หรือว่าปิดสงกรานต์อย่างเงี้ย ช่วงฤกษ์งามยามดี คุณอาจจะชอบไปสถานที่ที่แบบมีการปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวอะไรอย่างเงี้ย คือพลังงานของคุณ สิ่งที่คุณเพียรพยายาม สิ่งที่คุณปฏิบัติมานะคะ คุณจะได้พบกัลยาณมิตร คุณจะได้พบกลุ่มก้อนที่เขามีพลังเดียวกันกับคุณนะคะ เขาเรียกว่าศีลเสมอแล้วเจอกันค่ะ คุณจะสังเกตไหมว่ายิ่งคุณปฏิบัติ ยิ่งคุณกลับเข้ามาอยู่ภายใน ยิ่งคุณอยากที่จะเดินทางในเส้นทางของการปฏิบัติการทำสิ่งดีๆ หรือว่าเดินทางสายกลางมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณเข้ามาทางนี้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งได้ขจัด หรือคุณยิ่งได้ออกห่างจากสังคมที่บางทีมันเป็นสังคม toxic มากเท่านั้น นะคะ กลุ่มก้อนคนเยอะแยะมากมาย เริ่มตีตัวออกห่าง เริ่มมีเฉพาะคนที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจ เขาเรียกว่าศีลเสมอกันนะคะ คบคนที่ศีลเสมอกัน เกื้อหนุนกันนะคะ เป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นยิ่งคุณปฏิบัติ ยิ่งคุณสั่งสมบุญบารมีมากเท่าไหร่ สังคมกลุ่มก้อนเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีจริงๆ ที่เหมาะสมและคู่ควรจริงๆอ่ะ จะได้รับการคัดสรรจากเบื้องบนครูครูบาอาจารย์ แล้วก็พลังภายในของคุณนี่แหละ ที่จะเป็นคนดึงดูดคนที่เหมือนกัน แล้วก็ผลักคนที่มีสิ่งที่แตกต่างกันออกไป นะคะ หน่อยจะบอกเสมอคล้ายๆกับ อ่า แม่เหล็กเนาะ มันก็จะมีกฎแรงดึงดูดอะ เราก็อยากอยู่ใกล้คนที่พูดภาษาเดียวกัน คุยกันรู้เรื่อง มีจุดประสงค์เดียวกัน มีความบริสุทธิ์ มีความซื่อสัตย์แบบเดียวกัน ไม่มีใครอยากที่จะคบกับคนที่เราต้องคอยระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าเขามีความคิดที่ไม่ดีไหม เขาคิดที่จะทำอะไรกับเรา หรือแบบคบกันไปแล้วอยู่ดีๆมาวันนึงรู้ว่าเขาเอาเราไปนินทา มาคบกับเราเพื่อที่จะมาล้วงลับข้อมูลของเราไปให้กับอีกฝ่าย บางทีอ่ะเราก็ต้องได้เจอก่อน เจอเพื่อที่จะให้เรารู้แล้วก็ป้องกัน ไม่ให้เราไว้ใจใครมากเกินไป บุญกุศลที่คุณสั่งสมมาค่ะ กำลังจะนำพา กัลยาณมิตรที่พากันไปในทิศทางที่ดี กลุ่มก้อนที่ดี ครูครูบาอาจารย์ที่ดี คอร์สเรียนที่เหมาะสม ได้เจอสังคมใหม่ๆ connection ใหม่ๆ เกื้อหนุนกันค่ะ อืม นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ โอ้โห เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยอะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นนะคะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้น ประสบความสำเร็จ มีเกาะแก้วคุ้มครองป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นครูครูบาอาจารย์ ใครที่คิดไม่ดีกับเราก็ ตัดออกไปค่ะ นะคะ บุญกุศลที่คุณสั่งสมมา โอ้โห บางคนเคารพบูชาองค์ อ่า พญานาคราช บางคนก็อาจจะเพิ่งได้ไปร่วมนะคะ อ่า งานมงคลต่างๆเนาะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบมีฤกษ์งามยามดีในการที่จะทำสิ่งดีๆนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานบางคนก็อาจจะ อาจจะได้เริ่มงานใหม่ นะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องเงินคุณก็อาจจะมีนะคะ การเริ่มต้นทำธุรกิจใดๆที่จะนำพาให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็คือ บางทีคุณอาจจะได้กำลังจะได้พบเจอคนที่เป็นเหมือนกับ อ่า บุญกุศลเกื้อหนุนกันนะคะ ดึงดูดให้เข้ามา ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ คู่บุญคู่บารมีที่คุณขอนะคะ แต่ในภาพเนี้ยมันเป็นภาพที่สวยงามมากเลยเนาะทุกคน มันเป็นในลักษณะของเมื่อกี้ที่หน่อยบอกว่า บุญกุศลที่คุณสั่งสมมาจะนำพาให้คุณได้พบเจอสิ่งใด หน่อยบอกว่าคุณจะได้พบเจอกลุ่มก้อนกัลยาณมิตรสังคมใหม่ที่เป็นสังคมที่ที่มันดีท็อกซ์สิ่งไม่ดีออกไปอะค่ะ มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา กลุ่มก้อนกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เพราะกลุ่มเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่จะนำพาชีวิตของคุณให้ไปสู่เส้นทางชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ความพูนสุขนะคะ เพราะ เพราะว่าพญานาคเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ อ่า มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทองใช่ไหมคะ แต่ว่าอาจจะ <laughs> จริงๆพญานาคเนี่ยจะถ้าเป็นอันเนี้ย อาจจะไม่ค่อยสุขสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าหากใครที่ไม่โฟกัสเรื่องนี้รู้สึกว่ามีความสุขอยู่แล้วในชีวิตหน่อยก็ยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้คนก็อาจจะนะคะ มี ความชอบที่แตกต่างกันออกไป ก็เอาเป็นว่านะคะ ไพ่องค์รวมของไพ่ใบนี้ค่ะ พลังงานของคุณน่ะ คุณจะมีความสุข ตอนนี้สิ่งที่คุณคัดสังคมคัดกัลยาณมิตรของคุณตอนนี้ สิ่งนี้มันทำให้คุณมีความสุข มีความแฮปปี้ มีความ เอ่อ อิ่มอะค่ะ ในชีวิตแล้ว เป็นสังคมที่คุณเลือกได้นะคะ เป็นสิ่งที่คุณเลือกได้ ถ้าเป็นงานก็เป็นงานที่คุณเลือกได้ เป็นงานที่คุณรักที่คุณเลือกได้ การเงินก็คืออยู่ในจุดที่หน่อยเรียกหน่อยว่า อุดมสมบูรณ์พร้อมนะคะ ดูสิคะ มีคนแบบมากมายเข้ามา ถ้าเป็นกิจการก็คือถ้าขายอะไรอะ คนจะหลั่งไหลเข้ามาเลย คนจะมาร่วมยินดี คนจะร่วมเข้ามาอุดหนุนซื้อขาย เพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่คิดดีซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ซื่อสัตย์ต่อกัลยาณมิตร เนี่ย มันก็จะมีคนหลั่งไหลเดินตามเข้ามา สังคมดีค่ะ แล้วเกื้อหนุนกัน เป็นสังคมที่จะเกื้อหนุนกัน ใครที่คุณรู้สึกว่าคบแล้วรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ ต้องมาคอยระแวงนู่นนี่นั่น ตัดได้ตัดค่ะ อย่าพยายามรักษาน้ำใจกัน เพราะว่ามันจะมีมันจะมีขีดเส้นกั้นอยู่นะว่าระหว่างคบกันเพื่อธุรกิจเพื่องาน คุยกันแค่เฉพาะเรื่องงานกับเรื่องจำเป็น แล้วก็เซฟพื้นที่ส่วนตัวเราเอาไว้อะ อันนี้คือ คือ คือการที่เรา อ่า มีสิ่งที่ป้องกัน มี มีขอบมีเขตให้กับเขา ไม่ให้เขาล้ำเส้นเรามากเกินไป แต่ถ้าคนคนไหนที่นำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีๆ ชักนำสิ่งดีๆ ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขเข้ามา ก็ขอให้คุณจงยินดีนะคะ ที่คุณได้พบได้เจอกัลยาณมิตรกลุ่มก้อนแบบนี้นะคะ หน่อยขอสามใบคำแนะนำ จากไพ่ยานโลกนะคะ ไพ่คู่บุญ ไพ่คู่ใจ ไพ่ อ่า ไพ่เป็นไพ่ครูของหน่อยอีก อีกสำรับหนึ่งเลยค่ะ <laughs> ถึงกับขนาดต้องได้ซื้อไว้อีก นะ <laughs> สำรองเอาไว้เผื่ออนาคตข้างหน้าสำหรับมันหาซื้อยากแล้วค่ะ แทบจะไม่มีแล้ว เพราะว่าไม่ผลิตแล้วนะคะ อืม ก็ เนี่ยแหละ ก็เลยได้ซื้อสำรองเอาไว้นะคะ เผื่อสำหรับนี้ต่อไปอาจจะ อ่า ไม่น่ารักแล้วอะไรแล้ว เราก็จะเก็บเข้ากุ เป็นไพ่ ครุของเราต่อไป เราเคารพนับถือนะคะ การที่เราเคารพนับถือสิ่งที่ให้ประโยชน์เรา สิ่งที่เป็นเหมือนครูเรา เป็นเหมือนกับสิ่งที่สอนให้กับเราค่ะ ก็เหมือนกับการที่เรามีความกตัญญูกตเวทีเนาะ นะคะ สิ่งดีๆก็จะตามมาค่ะ ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำด้วยความรักความ อ่า มีจิตที่บริสุทธิ์อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทำไมในศัพท์เยอะจัง <laughs> ออกมาแล้ว อ่ะ โอเค คำแนะนำ อืม โอเค เหมือนที่หน่อยพูดเมื่อกี้เลยนะคะ ชีวิตของคุณ ไพ่ใบนี้เด่นขึ้นมา เป็นในลักษณะอันนี้ห้ามเข้าใกล้ อันนี้พรสวรรค์ แล้วก็อันนี้เป็นการผีเร่ร่อน คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบปฏิบัติ แล้วก็อุทิศใช่ไหมคะ ให้กับ คือ คืออย่างนี้ค่ะ คนที่สวดมนต์เจริญภาวนา หรือว่าคิดดีทำดีปฏิบัติดี วิปัสสนากรรมฐานนู่นนี่นั่น แล้วคุณให้กับสัมภเวสีผีไร้ญาติบางคนน่ะนะคะ ด้วยเนี่ย มันเป็นในลักษณะของ มันก็จะมีคนที่สงสัยว่าทำไมต้องให้ กับคนที่ให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะคะ ในเมื่อเราทำดีเราปฏิบัติดีแล้ว เหมือนกับเราเปิดแอร์ในห้องอะค่ะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาก็เย็นเหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ นะคะ คุณไม่หวง คุณไม่หวงสิ่งที่คุณมี คุณไม่หวงสิ่งที่คุณทำ คุณไม่หวงคุณความดีที่คุณทำ เพราะว่าคุณความดีบุญกุศลมันคือสิ่งที่เราทำแล้วเราได้ความสบายใจ มันได้ความดีตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วหลังจากนั้นใครจะได้รับบุญกุศล ใครจะได้รับสิ่งดีๆไปด้วย คุณก็ยินดี เพราะคุณทำออกไปแล้วนะคะ อืม เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยคิดว่า ผีเร่ร่อนเนี่ย มันเป็นในลักษณะ ถ้าสิ่งที่มองไม่เห็นนะ คือคุณก็ให้เขาเหล่านั้น เขาเหล่านั้นนะคะ ก็จะมาเกื้อหนุนคุณ เพราะบางอย่างมันมีสิ่งที่ไม่ดีมา เขาจะคอยปกป้องคุ้มครองคุณ บางทีบางคนก็บอกว่ารู้ได้ยังไงว่าปกป้องคุ้มครอง คือบางทีเราไปในสถานที่ที่ไหนที่มันเป็นที่ที่เราไม่คุ้นเคย หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างอะค่ะ ที่อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ยค่ะ หน่อยว่าก็มีทั้งครูครูบาอาจารย์ของรักษาเทพเทวดา หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งที่เป็นผีเร่ร่อนดวงวิญญาณไร้ญาติที่เราอุทิศบุญให้เขาอยู่บ่อยๆอ่ะ เหมือนกับช่วยกันในการที่จะปกป้องคุ้มครองให้กับคุณนะคะ ในลักษณะของทุกภพทุกภูมินะคะ เขาได้รับบุญกุศลจากคุณนะคะ มันก็จะมีในบางครั้งที่เขาจะคอยมาปกป้องคุ้มครองคุณ นะคะ ให้กับคุณ ส่วนใครที่ คำแนะนำอีกนิดนึงเนาะนะคะ การที่คุณให้อันนี้คือสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะ แต่ถ้าเป็นทางทางโลกธรรมดานะคะ คุณเป็นคนที่ชอบให้ คุณเป็นคนที่ยิ่งให้ยิ่งได้ คุณเชื่อว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะคะ อย่างที่หน่อยบอกคุณทำดีโดยที่คุณไม่รู้หรอกว่าคนที่เขารับไปเขาจะไปทำอะไรต่อ แต่คุณรู้แต่ว่าคุณให้ณขณะนั้นคุณมีความสุขแล้วนะคะ อืม มันก็เป็นบุญกุศลบุญบารมีของคุณก็จงทำต่อไปนะคะ อะไรบางอย่างที่การบุญกุศลบุญบารมีที่คุณสั่งสมมาจะนำพาสิ่งใดมาให้กับคุณ คุณจะมีเซนส์สัญชาตญาณ คุณจะมีพรสวรรค์ คุณจะมีสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งคือ คุณจะเป็นคนที่ มักจะชอบมีอะไรมาสะกิดหรือมาบอก หรือมันเป็นทรายสัญญาณ หรือว่าเป็นเซนส์มาบอกให้กับเรา บางคนอาจจะฝัน ค่อนรุ่ง บางคนอาจจะปิ๊งแวบ บางคนอาจจะเจอคลิปเจอเสียง บางคนอาจจะเจอกลุ่มก้อนคนที่เข้ามาแล้วแบบมาพูดมาคุย หรือว่า คือทำให้คุณได้รู้ คุณได้เอ๊ะ อะไรบางอย่าง แล้วคุณกลับ เอาเก็บกลับมาคิด แล้วคุณสามารถที่จะหาคำตอบหรือไขปริศนาอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณได้อะค่ะ เหมือนกับที่หน่อยบอกว่าถ้าเผื่อว่ามีคนนินทาลับหลังนู่นนี่นั่นสุดท้ายคุณจะรู้มันเป็นในลักษณะที่คุณจะมีความสามารถพิเศษตรงนี้ในการที่ จะบอกว่าอ่านคนออกก็ได้ดูคนเป็นอ่านคนออก มีหลักจิตวิทยา มีเซนส์ในการที่จะดูรู้ว่าควรที่จะเข้าหาใครแบบไหนพูดแบบไหนลักษณะแบบไหนเข้าถึงอย่างไรนู่นนี่นั่น มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ การที่เราฝึกปฏิบัติการที่เราทำดีอยู่เรื่อยๆอะค่ะ คุณจะสัมผัสได้เลยว่าคุณจะพบบางอย่างมันเป็นสิ่งที่บางทีเนาะจะบอกว่ายังไงดี คนไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกค่ะว่าความมหัศจรรย์ความเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์มหัศจรรย์นะมีจริง เพราะว่าบางคนเข้ามาในเส้นทางสายนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจคืออยากที่จะทำตั้งแต่ทีแรก บางคนเข้ามาเพราะมีคนชักนำ บางคนเข้ามาด้วยความตั้งมั่นตั้งใจ หรือบางคนเข้ามาเพราะพบเจอ บททดสอบความทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจคุณโดนกระเทาะขั้นรุนแรงคุณถึงได้เข้ามาในเส้นทางสายนี้ แล้วคุณได้เห็นปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ ความที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ความที่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ รอดพ้นมาได้ผ่านมาได้แคล้วคลาดปลอดภัย หรืออะไรต่างๆที่เป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มันทำให้คุณเชื่อ เชื่อจนทำให้เนี่ยมันอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณก้าวเข้ามาในเส้นทางสายนี้ แต่คุณจงจำเอาไว้เถอะค่ะว่า อย่าทำอะไรแบบฉุกละหุกกระทันหัน ขอให้คุณจงสะสมเอาไว้เยอะๆเยอะๆเยอะๆ เพราะเมื่อถึงเวลาที่คุณแข็งแกร่ง คุณจะเหมือนนักรบที่มีอาวุธพร้อม มีเกราะคุ้มครองป้องกันที่ดี แล้วก็มีมีทหารมีองครักษ์มีคนที่ติดตามคอยเกื้อหนุนนะที่ดี ทับหลังที่ดี ยังไงไปชนะที่สนามไหนก็สำเร็จก็ชนะก็เอาชัยชนะกลับมาได้อะค่ะ ก็ประมาณนี้ ว่าจะทำไม่นานก็เกือบ สามสิบ นาทีนะคะ เอาก็เอาเป็นว่าหน่อยก็ยินดีนะคะ กับทุกๆคนที่ฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจในการที่จะทำสิ่งดีๆต่อไป มีกำลังใจมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต เพราะว่าช่องของหน่อยเนี่ยทำมาเพื่อที่จะเป็นเหมือนกับเป็นพลังบวก เป็นการฮีลใจด้วยไพ่ยิปซี นี่คือจุดประสงค์แรกที่หน่อยทำช่องนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็จะดึงดูดคนที่ฟังแล้วรู้- รู้สึกถูกจริต ส่วนใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่ายังไม่ถูกจริต รู้สึกว่ายังไม่ใช่ ก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าหน่อยไม่สามารถที่จะทำออกมาแล้วดีสำหรับทุกคนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน่อยก็น้อมรับไว้ทั้งสิ่งที่เป็นคำติคำชมต่างๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจส่งกำลังใจคอมเมนต์ให้กันมาหน่อยอาจจะตอบได้ไม่หมดนะคะ หน่อยก็เลยมาขอตอบ อ่า ขอมาขอบคุณทางนี้เลยแล้วกันว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆช่องทาง ทั้งคนที่กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันนะคะ หรือว่าให้ค่าครูค่าน้ำชากันมาหลังไมค์ หรือแม้แต่กระทั่งกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กันทุกๆทุกๆการ support นะคะ นะคะ คือหน่อยน้อมรับนะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิดกับทุกคนด้วย เพราะว่าคุณก็คือหนึ่งในคนที่ได้ส่งสารได้ส่งสิ่งดีๆนะคะ ให้กับคนอื่นๆด้วยเช่นกัน หากคนที่เขารับสารไปเขาได้รับสิ่งดีๆ แล้วเป็นประโยชน์ คุณก็ได้อานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย